ฝนตกรินทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ตลาดจ้า สบายดี สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน มื้อนี้เฮาสิพามาขายตลาดนัด ทุกๆวันอาทิตย์ก็คือเฮาพากันมาลงขายอยู่แล้วเนาะ 2 อาทิตย์นี้แล้วที่ฝนตกฮำ อาทิตย์หว่างยานี่บ่ได้เตรียมโตมาพี่น้อง เวลาฝนฮำก็คือบ่มีคันจ้องคันหยังเนาะ พากันฮุบสิเว้า ใจหายย้านบ่ได้ขาย แต่ว่าอาทิตย์นี้นะก็คือเตรียมพร้อม บ่ว่าสิเป็นทั้งแม่ค้าและก็ลูกค้าเนาะ ถือคันจ้องมากางไว้ ฝนตกกะคนเฮาบ่ได้เซากินเนาะ คันขายแนวกินน่ะได้ขายอยู่บ้านเฮาหั่น กางจ้องขายแล้วก็กางจ้องมาซื้อ
สบายดี สบายดี ฝนตกมื้อนี้บรรยากาศดีดี
เนาะ แข่งฝนมา แข่งฝนมาขาย ลูกค้าก็ยังสู้ชีวิตแข่งมาซื้อเด้ทุกคนพุ้น โอ้ย ฮ้าน แต่ว่าฮ้านน่ะก็ได้หลายฮ้านอยู่เนาะ ผู้อีแม่เฒ่าลาวขึ้นไปนั่งอยู่เตียงผู้ขาย โซนาไปหาไส อันนี้ร้านปิ้งย่างของเรานะคะ
ไฟไหม้
นี่ บ่ว่าสิฝนตกรินก็ขายเด้อทุกคน ไผ ถามอันเขาอัน ถามเขาติ๋มค่ะ
เขาติ๋มหัวเรามาละ
เอาไปใส่จานดีกว่าเนาะ ปิ้งย่างนะจ๊ะทุกคน ปิ้งนมหมูเด้อ ฝนตกฝนรินกะหอบมาขายอยู่ตลาด อันนี้นะคือขายไปได้หลายร้อยแล้ว แต่ตอนนั้นเปิดกล้องบ่ทัน อาโกย ทำไมกล้าจับจังเลยคะอันนี้ โอ้โอ้โอ้ คันจ้องทางสั่นสะเทือน อันนี้คือเฮาเอาไปใส่บาตรนำแน่แล้วเนาะ พออยู่ในบ้านตอนเช้าจะมียาคูบิณฑบาต แล้วก็สิมีหมกไก่พี่น้อง แล้วก็มีเค้กจ้า ได้ขายไปหลายกล่องแล้ว อันฝนตกฮำเฮ้ยเนาะ มันบ่หุ้มอันนั้น อย่าว่ากันเด้อ มันก็บ่ซึมเข้าทางในดอก
เออ มันบ่ได้เข้า
เพราะฉะนั้นก็เลือกซื้อ อันนี้ที่เป็นหมากแตงพี่น้อง เป็นของแถมเนาะ
จะได้ขายดีอยู่เด้อ อันแนวกินเจ้าอยากมาแต่
แนวกินนะ ได้ขายดีอยู่ก็เลยแถม ซื้อสองเทื่อก็ยังแถมสองเทื่อพุ้นเนาะ อันนี้ผักแม่ยายรุ่น โอ้ย บ่โฟกัสจ้ะ มีส้มผัก แล้วก็ผักกาด ผักแว่น มะกวบแล้ว มีขิงนำ แม่ค้านะ
โอ้ย ฝนย้อย
แม่ค้านะ ก้างจ้องนั่งกำปั้มอยู่ เฮานี่เปียกแล้ว ผู้ใดก็มาหาแนวกินยามมื้อเช้าหั่นเนาะ โอ้ ຄຶກຄື້ນຂະໜາດນີ້. ຮ້ານກໍຊິມີຢູ່ປະມານນີ້ແຫຼະຈ້າ. ແຕ່ເກົ່ານະ ຄັນຝົນຕົກລະບໍ່ມີຕະຫຼາດ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ນະ ຝົນຊິຕົກຊິຫຍັງກະຊ່າງເນາະ ມາຂາຍ. ຄັນມີຜູ້ຂາຍກໍມີຜູ້ຊື້ ແຕ່ລະອາທິດກໍຄືຊິເປັນແບບນັ້ນ. ອັນອາຫານຂາຍໝູ ໂອ້ຍ ລາວມຸງຢ່າງດີເລີຍ. ປຽກ. ຈອກກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາຂ້ອຍນະ ເບິດແລ້ວ. ນີ້ ອັນນີ້ຊິເປັນທາງເຂົ້າອີກຝັ່ງໜຶ່ງ ຮ້ານກະສ່ຳນີ້ລະຈ້າ. ກໍພໍໄດ້ຍ່າງເລາະຢູ່. <laughs> ຝົນລິນຄືຊິເບິດມື້ລະມື້ນີ້ຫັ້ນເນາະ. ນີ້ ຢູ່ຊອຍນີ້ນະ ຄືແມ່ຄ້າຈຸ້ມໆຢູ່ ຫ່າງຫາຍໄປຫຼາຍຮ້ານ. ພວກອັນຂາຍເສື້ອຜ້າ ຂາຍຖ້ວຍ ຂາຍຫຍັງຫັ້ນບໍ່ໄດ້ມາ ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ຂາຍແນວກິນນະ ມາຂາຍປົກກະຕິພຸ້ນ. ເປັນຕະຫຼາດບ້ານໆ ຕະຫຼາດຊຸມຊົນ. ໄປເຝົ້າຮ້ານກ່ອນເດີ ບັດທີນີ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ເລີຍ ໂອເຄ ບັນເລງເລີຍ. ຊື້ທາງນັ້ນພີ້ເດີ ບັກແຕງຂອງແຖມມາເອົາໂລດເດີຈ້າ. ສະບາຍດີນຳເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງ.
ມີກົບມາອີກເລີຍ
ເອົາອີນ້ອຍ ຍາຍວອນຍັງບໍ່ທັນມາເຮີ້ຍ ກົບຍາຍວອນນະ ຈະມາເຮັດຫຍັງແຫຼະ. ຍາຍວອນຜູ້ຊິຂາຍກົບນະຍັງບໍ່ໄດ້ມາ.
ມັນກໍຢູ່ຕາຍຍັງເຮີເຕັງນະ ເອົາຜູ້ດຽວເຕັງກິນ.
ອັນນີ້ແຖມ
ອັນພໍດອກກະຊ່ຳນີ້.
ສົງໄສມັນຊິມາຂາຍເພນ
ອາທິດເນາະ. ແຂ່ງກັນລໍວັນອາທິດໄດ້ກິນໃຫ້ກຸ້ມອາທິດ.
ຮະ?
ກິນຂອງກິນນີ້ຕ້ອງລໍໃຫ້ກຸ້ມອາທິດ.
ໄປເຮີ້ຍ.
ແລ້ວເທີຊິເຂົ້າຢູ່ບໍ່ນາງວອນ?
ຫ້ວຍແດງກໍໄປ ຖ້ຳພະກໍໄປ ມື້ລະໄດ້ພໍແກງ ແລ້ວບໍ່ໄປລຳ.
ຄຸນໜູລຸນ
ອີວັນເຮີ
ເພິ່ນຊິເຂົ້າມາຢູ່ບໍ່ນາງວອນນະ?
ໂອ້ຍ ມັນຊິເຂົ້າມາຢູ່ວັນ.
ບໍ່ຮູ້.
ແມ່ນເຂົາຊື້ຢູ່ຖຽງເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຮີ້ຍຈະໝ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ຕະຫຼອດ ເພື່ອກູຈະໄດ້ກິນແຕກບໍ່ຂະໜາດນີ້.
ໃນຫັ້ນກໍມີ ມັນນ້ອຍກວ່ານີ້ ໃນຫັ້ນກໍມີ ມັນຍັງນ້ອຍກວ່ານີ້.
ເອີ ແມ່ນຢູ່ ເຮັດຄວາມໝາຍຢາກໄດ້ຫຼາຍນະ ຄວາມໝາຍນັ້ນນະ ຄັນຢາກຊື້ແລ້ວກໍຢາກຊື້ຫຼາຍໆນະ. ຢ່າງໜ້ອຍກໍ
ອີກເຄືອມານະຂາຍໂລ 150 ເຂົາສະວອນເຂົາຂາຍໂລລະ 100 ເຮີ້ຍ.
ເອີ ແຕງນັ້ນຢາກໄດ້ເປັນໂລພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ອີກເຄືອມາມັນລົງນັ້ນ 150.
ເຮີ້ຍ ໂຕຄືບໍ່ຕັດໃບມັນມາວະ?
ເອົາ ໂຕຈະເຮັດຫຍັງເນາະ?
ເອົາມາສຸບ
ລົງມາລູກກິນບໍ່ໝົດແລ້ວກໍເອົາມາຂາຍບັດນີ້ແຫຼະ.
ມີແຕ່
ອັນ ເອົາໃບມັນນະສຸບແຊບ.
ປາໂທເອງນະສຸບຍອດມັນ.
ຕັດໃບ ຕັດນີ້ ນີ້ ນີ້ໃບ
ອີແສງນະບໍ່ໄດ້ມີແນວກັດນະ ກິນແຕ່ວ່າຫວານອັນນີ້.
แตงไผเลยปลูกเองบ่
บักบวบได้เฮ้ย บักบวบ
ปลูกเองโตบ่แหละ
เอง เออ เก็บกัน
เลี้ยงเองยังสองถุงเลย
มันบ่ได้หลายเลย เก็บมื้อใด
ได้มา
20 บาท
อันนั้นแม่พูดน่ะมันบ่ได้เข้ามาบ่
เออ เขาเตะ เอา เดี๋ยวกินข้าวกินดับมันก็กินแล้วเถอะ บักบวบได้ให้มาลวก
มีอยู่บักบวบ ซื้อผักกาดขาว ซื้ออันนั้นเลย ซื้อผักกาดขาว
เอา อันนี้ว่ายายลองมันได้แฮงแล้วมันขายอันปิ้งไก่บ่จักมื้อนี้
ให้อดเอาซะก่อน อย่างน้อยก็ได้ 2 เดือน อยากขาย อยากขายลุงแล้วแฮงก็ให้อยู่
เอาขายซื่อๆก็สินะ บ่เฮยคะแนนเลย
มันกลัวมัน
โอ้ย ลากกล้องมีก็ให้กูมาจับ
ขึ้นมาเดี๋ยวว่าสิไป
เพิ่นไปแล้ว
ว่าสิไปมื้อนี้คือฝนตก
เพิ่นมาแว่ถาม เพิ่นมาแว่ถามติ เขาว่าเจ็บแท้ว่าซั่น โอ้ย มันก็แล้ว
มันก็เจ็บอยู่ซั่นแหล้ว แต่มีดบาดมันยังเจ็บเนาะ น้ำปากบาดมันยังเจ็บ
น้อยหนึ่งก็ยังเจ็บ คือขนาด
แม่ว่าอุละ
อันนั้นเด้อ
ไก่ ขึ้นกระต้มไก่
แต่ทงเลยเนาะ สิเด้อทงใหญ่ แจ็คไม่ใช่ทงใหญ่ มาเด้อจ้า ซื้อแนวกินนะ อยากมีของแถม หมากแตงสุกจ้า เค้กน้อย ใส่ทงในวันเอ้ย เค้กน้อยนะ เอามากตัวใดลูกเลือกเอา นี่แบบนี้ก็มี แบบนั้นก็มี ทางลุ่มพี่ได้ลูก หมกไก่เฮ้ย ไก่บ้านเฮานี่แหละ บ่แม่นไก่พันธุ์ดอก เฮ้ย คันบ่ผ่านก็บอกหน่อยเด้อเฮ้ย สิเติมใหม่ พี่เด้อ ของแถมอยู่พี่เด้อ ซื้อดูก็แถมดูเด้อจ้า
ซื้อดูแถมดู
จ้า
แถมดู
ว่าคันใส่บาตรก็บ่ได้กิน
มาเด้อ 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 หมากแตงก็มี หมากบวบก็มีจ้า เออ ลืมใส่บ่วงให้เด้อ เอาเค้กนะ โอ้ รถน้ำกกไม้นี่มาหวดเนาะ เป็นจังได๋หม้อนะ ยอมแล้วบ่คุณแม่
40 บาทจ้า
จ้า
อันนี้แถม
แถมจ้า ของแถมเฮ้ย ซื้อแล้วก็แถมจ้า ปาดมันลายกล้องวัน ปาดเห็นหดไฟลุกแบบว่า คน ໝໍຜູ້ຊິຂາຍກົບມິດຈິລີເນາະ ສົງໄສເຂົາຂາຍຢູ່ຖຽງເບິດແຫຼະ. ເຂົາບັກໂຊດາໃສ່ເບັດຢູ່.
ແຊບຈ້ະ.
ແຊບບໍ່?
ແຊບໄໝ?
<laughs> ເບິ່ງລູກຄ້າຂ້ອຍ ອັນນີ້ເລີຍ. ຂອບໃຈເດີ ສອງຖົງຈຸກໆໄປເລີຍ. ເບິດລະຈ້າ. ລູກຄ້າຂ້ອຍໄດ້ຫາ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ມັນມີສອງອັນນັ້ນເນາະ ມັນມີສອງເຄືອ. ເຮົາທັນຊີມ ອັນນີ້ 50 ບາດຈ້າ ຂອງເຈ້. ເຫັນສະອອນວ່າຊັ້ນ ເມືອແລ້ວບໍ່? ນີ້ຈ້າ ຂອບໃຈເດີ. ເງິນອັນກະຕ່າຝົນມັນຖືກເງິນ ເອີ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ກະຕ່າເງິນມັນຖືກອາຍຝົນ ມັນກໍເລີຍອ່ອນໆ. ໝົກໄກ່ເດ້ ເຈົ້າບໍ່ເມືອຊີມບໍ່? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ເພິ່ນຢາກກິນອັນນັ້ນ.
ມັນໜາວເດ້ ເບິ່ງໃນຊຸດມັນເຫຼະໄປຕ່ອຍຢູ່ນະ. ຍິ້ມອີກ ແມ່ໃຫຍ່.
ຢ່າເວົ້າຫຼາຍ ຫຼານໜາວ.
ໜາວ.
ເບິດລະ ເງິນທອນຈ້າ ຂອບໃຈເດີ.
ໜາວວ່າຊັ້ນ.
ສອງຄົນ ແລ້ວກໍເກືອບເຕັມຕາ ສອງຄົນ.
ຂອບໃຈເດີ.
ເຂົາໄປແຕ່ເຊົ້າແລ້ວເຂົາໄດ້ຫຼາຍ.
ລູກຄ້າເຮົາ.
ເອີ ຕົວເຖົ້າຕົວຫວານຫັ້ນແຫຼະ.
ມື້ວານນີ້ກໍໄປພໍ້
ອ່ະ
ແມ່ ອັນນີ້ຄ່າໝົກໄກ່. ເຮົາຂາຍໃຫ້ລະເງິນເຂົ້າກະຕ່າເຮົາເບິດ ບໍ່ໄດ້ຈັກຂາຍໃຫ້ໃຜເທົ່າໃດບໍ່ຮູ້. ອັນລະ 20 ບາດຈ້າ ຊື້ເລີຍຈ້າ. ກ້ອງສັ່ນກໍມັນຢາກແບບວ່າຝົນຕົກເລີຍ ເຊັດເທົ່າໃດມັນກໍຊິເປັນໝອກໆ ມົວໆ. ເຮີ້ຍ ຄືຫຼໍ່ແທ້ຜູ້ບ່າວ ຍິ້ມດູຫາ. ບໍ່ມີແຂ້ວໜ້າບໍ່ແມ່?
ມີ ມີ ຍິ້ມໃຫ້ເອື້ອຍເບິ່ງ ຈັກໄປຊື້ໃຫ້ລາວຊິລົດໄດ້ສາມາດ
ມາ ມາໃຫ້ລະຜູ້ ເສງນະບັງຄັບໃຫ້ລູກຄ້າຊື້ເຈົ້ານະ ຈົນໃຫ້ຮ້ອງທ້ອງແຕກ. ຂອບໃຈເດີ ຜູ້ທາງນັ້ນບໍ່ໄດ້ສົນຂ້ອຍກິນແລ້ວຜູ້.
ເອີ ອັນນີ້ຍິ້ມບໍ່ຊັ້ນ.
ຂ້ອຍທ້ວງລະ ຂ້ອຍຍ້ອງຄືຫຼໍ່ແຕ່ເພິ່ນຍິ້ມແປ້ນໂລດ. ຮະ?
ເບິດແລ້ວອີ່ແມ່ເຖົ້າ ຂາຍຫຼາຍຢູ່. ອັນນີ້ເຮົາໃຫ້ເຈົ້າມາກິນ. ນີ້ຈ້າ.
ສາທຸ.
ກ່ອງລະ 20 ບາດບໍ່? ສາມກ່ອງ 5 ບາດບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ແສງ
ຕົວນັ້ນບໍ່? ໄດ້ຢູ່ຈ້ະ.
ເອົາແມ່ລູກ ເອົາອີກກ່ອງ
ເຂົ້າຜັດເດ້ຊັ້ນນະ ບໍ່ມີບໍ່?
ເຂົ້າຜັດລາວເມືອຫວ່າງກີ້ນີ້.
ໂອ້ຍ
ແລ້ວຄືວ່າແບບນີ້
ເອົາແມ່ກະເຄັກບໍ່?
ຜັດບໍ່ມາເນາະມື້ນີ້.
ເມືອແລ້ວຈ້າ.
ເບິດບໍ່?
ບໍ່ເບິດ ລາວກະຫັ້ນກະເກັບຫວ່າງກີ້ນີ້. ບໍ່ມີທຸກຄົນ.
ເຫຼືອເອົາໄປ ເດ້ນ້ຳໜອນນີ້ນະ ບໍ່ມັກບໍ່?
ພໍເລີຍນີ້.
ຄືວ່າສາມກ່ອງຫ້າ ເອົາອີກກ່ອງໜຶ່ງ.
ໃສ່ ບໍ່ໃສ່ຖົງບໍ່?
ໃສ່ຖົງ ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ຖົງໃຫ້.
ເອົາຖົງ 6 ຄູນ 14.
ຜັກເບິດແລ້ວແຫຼະ ເຂົາຈະຊື້ໄວ້ ເຂົາຈະປັນໃຫ້. ເຮີ້ຍ ໃຊ້ເງິນນະເຮີ້ຍ. ເອົາແລ້ວໝໍນີ້ ໃສ່ຖົງມາໂລດ.
ກິນລະບະ
50 ບາດບໍ່?
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ເນາະ. ປິດທ້າຍ ເຮົາກໍຂາຍຈົນກວ່າຄົນຊິເມືອເບິດເນາະ ຄົນຊິເກັບ ບາງຄົນມານຳຫຼັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາກໍຊື້.
ອັນນີ້
ໄມ້ຈະໄດ້ມາ
ໄປເລີຍ
ແລ້ວນ້ຳບໍ່ໄດ້ອາບ.
ອ້າຍຜູ້ຮັບເໝົາ <laughs> ທຸກອາທິດ.
ປິດຈອບໃຫ້ຕະຫຼອດ.
ບໍ່ມີຫຍັງກິນເດ້ນີ້.
ນັ້ນ.
ເດ້ ໝາກແຕງມາຕຳກິນກັບປີ້ງນະ.
ເອີ ລິດຊິດວງບໍ່
<laughs> ໂອເຄຈ້າ.
50 ເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ກໍມີບໍ່ເນາະ.
ຍັງ.
อันนี้ 15 บาทได้
ลุงขายหยัง
75 บาทจ้ะ
เอื้อยเด้อซะ
แถมนะจ๊ะ นี่ส้มผัก
โอ้ย บ่ต้องแถม
เอื้อยบ่ทันมาบ่อ้าย
ยัง ยัง
อ้าย เงินทอนเด้อ แป๊บ
ทอน 25
ก็ยิงบ่ไม่ได้นะ เอาเลยยัง
ขอบใจเด้อ
เด้อ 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 เด้อ
20 บาทจ้ะ เอาดีวะ
ตัวนั้นแหละ
ตัวนี้
ตัวนั้นแหละ อันครบกำหนดอันวันเกิดเขาสามคน เดี๋ยวบ่ได้จัดวันเกิด มันยาก มันยากนำ
น่าจะย้อนหลังอ้าย
ว่าเป็นอะไรล่ะ
ยังอยู่โฮงหมอนอนอยู่ พักฟื้นอยู่สวรรค์เด้อนี่ครับ
เป็นหยัง
ก็แต่ละหม่องก็บ่คือกัน
เหลืออยู่ <laughs> เหลือห้าไม้จ้ะทุกคน นี่จ้า เหลือส่ำนี้
แต่ว่าตัวที่ยังบ่ทันได้ปิ้งก็ยังอยู่นะ แต่เฮาสิปรุงแล้ว เดี๋ยวมันแห้ง ต้องเปิด
<laughs> จะแม่นว่างาม คือสวยแท้เนาะ
มาได้บักพริก ยันบ่เบิด หาแล้วก็ยันบ่ได้อยู่ ไอ้สะอ่อนบักพริกแดงหลาย จะดำมาตำบักหุ่ง
จะให้ทง 10 พันบ่
เออ ต่อเรา
ขออีกแหน่อันหนึ่งบ่
ต่อเราก็สิ แต่บ่มีเงิน 10 พันนี่เด้อจ้ะ แล้วก็บ่มีทอน
ทอนเท่าไหร่ 60
ขอบใจเด้อ ผู้กินแล้วผู้อันซื้อก่อนนะ มีแต่วัยรุ่นนี่แซง
<laughs>
มาคันรถหนึ่ง ข้อดีของการเมือนำหลัง
เขาเจ้าก็ซื้อหลายอยู่ ไปหาใดก็เมาเอา เมาเอา
มันยังน้อยค่ะ มันบ่มีหลายอย่างให้เลือก แม่น เลยต้องซื้อ ขายม่วนขนาดนั้น แต่กี้เรากำลังเก็บ
บ่มีเงิน 10 พัน โอ้ย ก็สิกินเบิด
ເອົາ มันเอากระดูกหมูมาแต่ไสวะนะ มันเอา
ສະຫຼຸບເຄື່ອງຂອງເຮົາກໍຄືຍັງບໍ່ເບິດເນາະ ເຄ້ກສາວແສງເຮັດມາຫຼາຍຢູ່ ກໍຖືວ່າຂາຍດີເດ້ລະ ສຳລັບຄົນທີ່ມາບໍ່ຫຼາຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ເຫຼືອ 11 ກ່ອງໜຶ່ງ ເຮັດມາປະມານເທົ່າໃດນະ? ປະມານ 30 ປາໂຖ ກໍຖືວ່າໄດ້ຂາຍນະ ດີກວ່ານັ່ງຢູ່ເບິດມື້ ຢູ່ໃນຮ້ານເບິດມື້ນະ ຈັກຂາຍພໍ 10 ອັນຫຼືບໍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ຮອດ. ນີ້ ປິດຮ້ານເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງບັດນີ້ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າເກັບເມືອເບິດແລ້ວເນາະ. ຜູ້ໃດມາສວຍກໍໄປເລາະຂາຍ. ຄລິບນີ້ຊັ້ນຄືຊິລາກ່ອນເດີ ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າຈ້າ. ມື້ນີ້ນະຢູ່ຈົນວ່າຄົນເບິດຄັກເບິດແນ່ພຸ້ນ. ນີ້.